เอาเราเปลี่ยนแผนครับ เฮ้ยต้องเดินหน้ามา เปลี่ยนแผนใหม่ครับเดี๋ยวลากไปข้างหน้าเอาลองลากข้างหน้าดูว่าจะได้ไหม เราไม่อยากรบกวน ไมโครทำชั่วโมงครับ เดี๋ยวกันเด้อ เดินหน้าไหม พอ เดินหน้าไป ถอยหลังมันอาจจะไม่แรงนะ ดูข้างหน้าอาจจะ อาจจะแรง <laughs> เอกเอกเอก พอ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  มันจะประสบความสำเร็จไหม เอ๊จะดึงยังไงวะ เอายังไงวะ นั่นเด้มองเกาะอ่ะ ข้างหน้าคุณอ่ะ หมอแม่นข้างหน้าน่ะเออตรงนั้นหู้น่ะได้ปะเข้าไปได้ปะ
ก็ได้
มาได้ปะ
ตอน
เออตรงนั้นแหละ
มันต้องขออังกฤษ
โอเค บอกเกาะทั้งพุ่นบ่ทั้งพุ่นมันจมไหม ให้มันงัดมาทางนี้อ่ะ
ดึงไม่ได้เสร็จเลย
ฮะ
อ่าดึงฟังอยู่
เอออ่ะทางนี้ก็ได้ แล้วแต่ ทำจมเองกันต้อง ทำเองแบบนี้แหละ เดี๋ยวให้เขามาเกาะตรงนี้ครับ อันนี้จะมีที่เกาะไหม เออนี่พอดีเลยตรงนี้ นี่ ไม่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  <laughs> สอดอันนี้เข้าไปปะ พอแมนเอาโซ่สอดโซ่สอดได้ปะอันนี้ว่าไงปะ สอดดู เออนั่นแหละก็เอาตัวนี้มาเกาะบอกเอาเงาๆไหมเงาๆมาก่อน ปล่อยให้ยาวๆพอแมนเอาออกไปก่อนเออดึงมาอีกเออสอดตรงเนี้ยสอดไป เออสอดตรงนั้นแหละสอดมาพอได้ตัวนี้เกาะได้ ขึ้นขึ้นขึ้นอีกนิดนึงหันหันเอา หันหาหันหา เออให้มันเลยมานิดนึงก็เกาะได้ ได้ไหมไม่ได้มั้ง ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม็กนี่นี่นี่แม็กตรงเนี้ย ได้ไหมสอดเนี่ย อ่ะ ว่าได้ ใช้ความพยายามเอา เดี๋ยวดูตรงนี้ ตรงนี้มีที่เกาะไหมเนี่ย ไม่มีครับ อ่ะเดินเดินหน้าเทเลอร์ไป เดินหน้าไปอีกไป เดี๋ยวจะบอกวิธี เลย อีกอีก อีกอีกไป อีก ไปอีกไปอีก ไปอีก อีก ไปเลยไปเลย โอ้ ในที่สุดก็ขึ้นแล้วครับ ขึ้นเสร็จเขาก็จะไล่ดินต่อเกือบเสมอแล้วเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าอันนี้ไว้ลากโดยเฉพาะครับ แม็กเอ็งดันจากนี่มาลงมาตรงนี้ได้ไหม ตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเสมอแล้วพี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ